ท่านที่เคารพครับ ขณะนี้ขบวนแห่ศพของคุณพ่อสำรอง โพสาจันทร์ ได้เดินทางมาถึงฌาปนสถาน โดยมีพระคุณเจ้า ซึ่งเป็นพระลูกหลานลูกเณร บวชจูงศพตามประเพณีของชาวพุทธเรานะครับ ถือสารสิญจน์เดินนำหน้าลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อสำรอง โพสาจันทร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เพื่อนบ้านที่เดินทางตามหีบศพของคุณพ่อสำรอง โพสาจันทร์ วันนี้ต่างอาลัย ซึ่งการจากไปของคุณพ่อสำรอง โพสาจันทร์ในวันนี้นะครับ เวียนเมรุซ้ายหมายถึงซึ่งวัฏฏะ เป็นธรรมะสอนผู้คนพ้นสังขาร พากันวนเวียนว่ายนานแสนนาน กว่าจะถึงนิพพานการบรม พ่อสำรอง โพสาจันทร์ ท่านรีบทำคุณความดี หวังถึงที่ตัดวัฏฏะละขื่นขม ตัดให้สั้นมั่นหมายคลายระทม ถึงจะสมเป็นชาวพุทธสุดแสนดี คราเวียนเมรุเห็นธรรมะละกิเลส อันเป็นเหตุยังโชว์ความโง่หลง กรรมวิบากหากเวียนวนจนพะวง กี่ชาติคงเวียนว่ายตายเกิดกัน จึงลดชั่วมั่วตัณหามานั่งคิด อบรมจิตให้เลื่อมใสไม่หุนหัน คุณความดีพ่อสำรอง โพสาจันทร์ก็เช่นกัน อเนกนันต์ท่านสร้างไว้ได้ผลบุญ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาส่งสการของคุณพ่อสำรอง โพสาจันทร์นะครับ ที่ศาลาธรรมสังเวชนะครับ ที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ